สวัสดีครับมื้อนี้อ้ายดินดำมาทดลองครับพี่น้องมาทดลอง เอ่อ หัวเชื้อเห็ดตับเต่านะครับหรือว่าเห็ดเผิ่งนะนี่ได้ได้ได้กับเพิ่นมาครับ เม็ดข้าวฟ่างนะครับเพิ่นหยอดเชื้อก็แล้วนี่ นะฮะเชื้อมันเข้าแล้ว นะได้มาทั้งเบิด นี่ครับแปดขวด นะครับ สี่ขวดอ้ายดินดำสิเอาไว้ครับอีกสี่ขวดอ้ายดินดำจะมาเติม เชื้อเห็ดลงนะฮะเชื้อเห็ดตับเต่าที่อ้ายดินดำมีเพิ่มอัดลงไปอีกจักหน่อยครับ ปกติแล้ว เขาก็สิมีตู้ ค่าตู้ฆ่าเชื้อแล้วก็ เผาแอลกอฮอล์นะฮะแต่อ้ายดินดำสิเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับแบบบ้านๆแบบ บ่ใส่นวัตกรรมหยังหลายนะส่ำนี้ นะครับนี่คือการทดลองช่วงแรกนะฮะเดี๋ยวต่อไปอ้ายดินดำสิเอา นวัตกรรมเทคโนโลยีในการเพาะเชื้อ นะฮะเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมา มาทดลองครับแต่ตอนนี้เอาแบบบ้านๆก่อนนะฮะเพื่อเปรียบเทียบในอนาคต นะอันนี้เพิ่นหยอดแล้วแหละครับแต่อ้ายดำจะเอามาเสริมเอาอีก นะฮะ จักสิดีว่าดีนะครับลองเบิ่งลองเบิ่งครับ แต่ปกติแล้วสิต้องเผาแอลกอฮอล์มี แอลกอฮอล์นะครับ เนี่ย เดี๋ยวไว้นะฮะลองเบิ่งสี่ขวด แต่มีเชื้อแล้วนะครับเชื้อเขา นะฮะ เชื้อที่เขาหยอดมาแล้วนะฮะแต่อ้ายดำไม่หยอดเพิ่ม นี่ <laughs> เอาไปบ้านๆครับเดี๋ยว สิทดลองไปแล้วก็เฮ็ด งานทดลองไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็สิใส่นวัตกรรมในอนาคตอยู่ครับเป็น ตัว ตัดต่อในเยื่อจังซี่นะเอาในเยื่อมาใส่ อ่าสิเฮ็ดให้เห็นนะฮะ เอาเสียไว้ โอ้โห นะฮะปกติแล้วเพิ่นสิใส่แต่อีกสี่ขวดนะครับอ้ายดินดำสิลองใส่เพราะมีเชื้อแล้วครับเบิ่งใกล้ๆนี่ อ่าเห็นว่ามีเส้นใย นะของเห็ดตับเต่าแล้วนะนี่ซื้อมาจากอ่า อ่า เกษตรกรท่อลุงนะครับอยู่อำเภอวานรนิวาสนะจังหวัดสกลนครครับ นะเพิ่นเพิ่นก็ทดลองเฮ็ดด้วยกันครับแต่กับเชื้อมันก็ออกแล้วครับนี่ครับ เป็นเส้นใยโอ้โหนี่งามเลยครับนี่เบิ่ง ไอ้ดำสิเอาไว้เปรียบเทียบครับ กับรอติดตามผลงานกับอ้ายดินดำนะครับกับสวนเห็ดตับเต่าอ้ายดินดำครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ